เป็นไงล่ะ แก๊สหมดทุกคน งานงอก ทอดปลาทูยังไม่เสร็จ ปลาร้ายังไม่ได้หลน โขลกยังไม่ได้โขลก แกะยังไม่ได้แกะเลยค่ะ นี่เหลืออีก2ตัวนะคะกำลังทอดอีก2ตัว 5 เข่ง เดี๋ยวก็จะเอาไว้ให้หมวยกินสักตัวหนึ่งแล้วก็ แกะ9ตัว โขลกทั้งหมดเลยค่ะ ฝนตกค่ะทุกคนทำอะไรไม่ได้ ก็มาปอกหอมปอกกระเทียมคั่วนะคะ ย่าก็จะ ทำน้ำพริกปลาร้านะคะ ทำน้ำพริกปลาร้าแห้ง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง จากอยุธยาไปมาทุกคน นี่ อวดอีกแล้วทุกคนเนี่ย ปลาทูตัวใหญ่มากทุกคน ที่เนี่ยเข่งละ60 บาท เข่งเท่าเนี้ย คู่เนี้ย แต่ที่ยาซื้อมาเนี่ย ซื้อราคาส่ง 40 บาท ย่าก็จะทอดก่อนนะคะทุกคน ทอดก่อนแล้วก็เอามาแกะ แล้วก็เอาไปโขลก ส่วนพริกป่นย่าก็ป่นเอาไว้แล้วนะทุกคน มีอยู่กระปุกหนึ่งไม่พอหรอกทุกคน แต่ไปซื้อแล้วมันไม่มี เดี๋ยว พรุ่งนี้ฝนหยุด ก็จะไปซื้อมาคั่วแล้วก็เอามาใส่เพิ่มเอา ทีหลัง ทำทีหลังได้ ไหนทำได้ก่อนก็ทำไปก่อน นี่ก็จะทอดปลาทู ปลาตัวมันใหญ่ จะทอดที4ตัวได้ไหมนะ 4ไม่ได้3ก็น่าจะได้นะ สงสัยจะต้องให้ไปเปิดตอน2 <laughs> ดูเอาซะมั้งคะเนี่ย กว่าจะตำเป็นน้ำพริกได้นะคะ แต่จะได้ดูแค่ทอดปลาทูซะมั้งคะ น้ำพริกปลาร้าที่เขาใช้ปลาทูสดโขลกไปเลยทุกคน มันก็ใช้ทำได้นะทุกคน แต่คาวมันจะแรง ย่าจะใช้ทอดก่อน เป็นไงล่ะ แก๊สหมดทุกคน งานงอก ทอดปลาทูยังไม่เสร็จ ปลาร้ายังไม่ได้หลน โขลกยังไม่ได้โขลก แกะยังไม่ได้แกะเลยค่ะ นี่เหลืออีก2ตัวนะคะ กำลังทอดอีก2ตัว 5 เข่ง เดี๋ยวก็จะเอาไว้ให้หมวยกินสักตัวหนึ่ง แล้วก็แกะ9ตัว โขลกทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวย่าจะแกะปลาทูนะคะ แกะเสร็จแล้วนะคะทุกคน เล่นเอาเมื่อยเลย ย่าก็จะโขลกหอมกระเทียมพริกนะคะ โขลกเสร็จก็จะเอามาลงใส่กระทะที่ใส่ปลาร้าที่หล่นแล้วนะคะ หล่นแล้วกองแล้วเสร็จเลย เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ โขลกแหลกไป1ครกแล้วนะคะทุกคน ก็จะเอาใส่กระทะเลยนะคะ คราวนี้ก็จะเคี่ยวไป คราวนี้ก็ผัดให้แห้งนะคะทุกคน ผัดให้แห้ง มันไม่ค่อยเผ็ดนะสำหรับย่าไม่เผ็ดเลย แต่ก็เดี๋ยวจะลองถาม ดูก่อนว่ามันยังไงถ้าเกิดว่า ชอบเผ็ดกว่านี้เดี๋ยวย่าคั่วพริก ป่นแล้วก็ เอาใส่ใหม่ คั่วใหม่ มา ไอ้นี่ใหม่ ก้างปลา จะพยายามให้ไม่มีก้างเลยนะทุกคน ย่าไม่ชอบก้าง ก็จะผัดจนกว่าจะแห้งนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ อันนี้เป็น น้ำพริกปลาร้าแห้งนะคะ เพื่อที่จะขึ้นเครื่องได้ทุกคน โอเคค่ะทุกคน ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย ดูความอลังการ เห็นไหมน่ากินไหมคะ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ